ยอดเยี่ยมแห่งบทละครพูดคำฉัน งานประพันธ์เด่นเล่นละครสวย รุ่มรวยล้วนศิลปะ มัทนะคาถา สมัญญานามว่าตำนานแห่งดอกกุหลาบครับขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ณ ลานหน้ามุขเดชวิมานของสุเทพเทพบุตร สุเทพเอกเขนกอยู่บนเตียงที่บนมุขเดชมีนางอัปสรหน้าตาสะสวยกำลังร่ายรำอยู่หน้าสุเทพ
ข้าไม่ต้องการเชยชมนางอัปสรนางใดนอกจากนางมัทนา
ถ้าเช่นนั้นทำไมไม่เอานางมัทนามารำแทนพวกข้าเสียเล่า
เสียเวลาพวกข้ายิ่งนัก ทั้งเทวาลัยไม่ได้มีแค่นางมัทนานะเพคะ
แต่คนที่ข้ารักก็มีเพียงนางมัทนาเท่านั้น พวกเจ้าน่ะไม่รู้อะไร ออกไปได้แล้ว
ข้าได้เห็นท่านทุกข์ใจเรื่องนางมัทนามาเนิ่นนาน จึงอยากจะแนะนำให้ท่านได้พบกับวิทยาธรผู้หนึ่ง ซึ่งชำนาญในเรื่องการใช้เวทมนต์คาถาเป็นอย่างมาก
ถ้าเช่นนั้นจึงเร่งนำมาพบข้าบัดเดี๋ยวนี้
มายาวิน
นี่นะหรือวิทยาธรที่เจ้าว่า
ใช่ขอรับ วิทยาธรผู้นี้มีนามว่ามายาวิน จบการศึกษาจากสถาบันฮอกวอตส์ขอรับ
เจ้าเป็นเพื่อนกับแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างนั้นหรือ
มิใช่ขอรับ ตัวข้านั้นจบจากฮอกวอตส์มาหลายปีแล้ว
อย่างนี้นี่เอง เอาละงั้นข้าขอเข้าเรื่องเลยแล้วกัน ข้าอยากรู้ว่าเหตุใดนางมัทนาถึงไม่รับรักข้า
เรื่องมันเป็นอย่างนี้
กล่าวถึงเมื่ออดีตกาล นางมัทนาเคยเกิดเป็นธิดาของกษัตริย์แคว้นสุราษฎร์ส่วนสุเทพเป็นกษัตริย์ของแคว้นตันจาซึ่งยกทัพมาตีแคว้นสุราษฎร์เพื่อชิงนาง พอได้ชัยชนะก็ขู่ว่าจะประหารพระบิดาของนางเสีย นางมัทนาในชาตินั้นจึงเข้าถวายตัวเพื่อแลกกับชีวิตของท้าวสุราษฎร์ จากนั้นกลับใช้พระขรรค์ปิดชีวิตตนเอง ก่อนนางปลิดชีพตนเอง นางได้กราบทูลด้วยวาจาสัตย์ว่า
การที่หม่อมฉันทูลขอมิให้ประหารพระราชบิดานั้น ก็เพราะต้องการสนองคุณบิดา ส่วนหม่อมฉันเองจะมิยอมฝืนใจรักชายใด
ไม่ว่าชาติไหนๆนางมัทนาก็คงไม่รักข้าเหมือนเดิม
ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องได้ด้วยมนต์ขอรับ มายาวิน เจ้ามีมนต์สะกดจิตไม่ใช่หรือ
พระองค์อยากให้ข้าเรียกนางมัทนามาที่นี่หรือไม่ขอรับ
เจ้าทำได้หรือ
ไม่มีอะไรที่ข้าทำไม่ได้หรอกนะ
งั้นเรียกมาเดี๋ยวนี้
คอนฟิโตนางมัทนาเอ๋ยจงมาหาข้า
เหตุใดนางจึงไม่พูดไม่จา
นางยังงงงวยด้วยฤทธิ์มนตรา
งั้นข้าสามารถพูดคุยกับนางได้หรือไม่
ได้สิขอรับ
อ้าโฉมวิไลยะสุปริยา มัทนาสุรางสี พี่รักและก่ออภิรดีบอมิเว้นสีเนนะ บอกหน่อยเถิดว่าดารุณิเจ้าก็จะยอมสมัครรัก
ตูข้าสมัครหรือมิสมัคร ก็มิขัดจะคล้อยตาม
จริงลือนะเจ้าสุมัทนา วจะเจ้าแถลงความ
ข้าขอแถลงวจนะตาม สุรเทวะโปรดปราน
สุเทพไม่พอใจในคำตอบของนางมัทนา เพราะนางย่อย้อนคำตอบพูดจาเหมือนหุ่นยนต์
นี่มายาวินเหตุใดยุพินจึงเป็นเช่นนี้
ที่นางเป็นแบบนี้คงเพราะด้วยฤทธิ์มนตราข้าบังคับให้นางทำตามที่ท่านปรารถนาได้แต่ข้ามิอาจบังคับให้จิตใจนางรักท่านได้
ตัวข้าก็ไม่ได้ต้องการเช่นนั้นให้มัทนารักข้าด้วยความบริสุทธิ์ใจจะดีกว่า
งั้นข้าจะคลายมนต์บัดเดี๋ยวนี้ อเมริกาโนเอสเปรสโซ่โอ
มัทนาเจ้าจะไปไหน
องค์เทวะ หม่อมฉันไม่รู้ว่ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ขอพระองค์โปรดเมตตา เว้นโทษหม่อมฉันที่บุกรุกถึงลานใน
เป็นพี่เองพี่บอกให้มายาวินใช้มนต์เรียกเจ้ามา
เหตุใดพระองค์จึงทำเช่นนั้น ให้หม่อมฉันต้องอายแก่หมู่เทวดานางฟ้าทั้งหลาย
มีเหตุอันใดต้องอับอายกันอย่าเศร้าโศกไปเลย วรพักษ์แสนโสภาของน้องจากหม่นหมอง
หม่อมฉันก็บอกท่านไปแล้วว่าหม่อมฉันไม่ได้รักท่าน ใหญ่ท่านยังบังคับหม่อมฉันอยู่อีก
ที่เจ้าไม่รับรักข้าเพราะเจ้ามีคนรักอยู่แล้วใช่หรือไม่
หม่อมฉันไม่ได้รักใครแล้วก็มิได้รักท่าน
เมื่อเจ้าไม่ได้รักข้าแล้วก็ไม่ได้รักใคร ข้าจะให้เจ้าไปจุติบนโลกมนุษย์เพื่อจะสำนึกโทษทัน แล้วเจ้าอยากจะเกิดเป็นสิ่งใดเล่า
ถ้าเช่นนั้น หม่อมฉันขอเกิดเป็นบุปผชาติที่มีกลิ่นหอม จะได้เปรียบเสมือนได้บูชาองค์เทวะตลอดเวลา
มายาวิน เจ้าพอจะรู้จักนามบุปผาใดที่งามทั้งสี อีกทั้งมีกลิ่นส่งไกล แต่ต้องให้มีหนามไว้ ป้องกันมิให้เหล่าเดรัจฉานผ่านยับ
ข้ารู้จักอยู่ชนิดหนึ่ง บุปผานั้นมีนามว่ากุพชกะ สีอรุณแสง ปานแก้มแชล่มแดง ดารุณียามอาย ดอกใหญ่และเกสร มัทุรสขจรไกล อีกทั้งสะพรั่งหนามดุจเข็มประดับไว้
ดีละข้าจะให้เจ้าเป็นดอกไม้นี้โฉมยงจะว่าฉันใด
หม่อมฉันพอใจที่จะเป็นดอกไม้ที่เอ่ยนามมา
ด้วยอำนาจอิทธิฤทธีกูจักสาปมัทนาให้จุติไปยังแดนมนุษย์และเกิดเป็นมาลีเลอร์อันเรียกว่ากุพชกะทุกเดือนเมื่อถึงวันเพ็ญให้นางนี้เป็นมนุษย์อยู่กำหนดเพียงหนึ่งทิวาราตรีแต่หากนางมีความรักเมื่อใดเมื่อนั้นแหละให้นางคงรูปอยู่ไซ ไม่คืนกลับเป็นบุปผาและหากนางเป็นทุกข์จนมิอาจอดทนได้อีกต่อไปเมื่อนั้นเจ้าจงจัดพิธีบวงสรวงอ้อนวอนเราเราจะงดโทษทัน
ณ ป่าหิมวัน
เอ๊ะ ดอกไม้งดงามป่านนี้ ไยจึงมาเกิดในป่าดงพงไพรหนอ ไหน ขอดูหน่อยสิ อ๋อ นี่มันมิใช่ดอกไม้ธรรมดา แต่มันคือเทพธิดาถูกสาปให้ลงมาเกิดจากบนสวรรค์ มิได้การ หากปล่อยไว้คงจะเกิดเหตุอันตราย เห็นทีจะต้องนำไปปลูกที่ข้างอาศรมของข้าเสียแล้ว
ในขณะเดียวกันท้าวชัยเสนก็ได้ออกมาล่าสัตว์จนเกิดพลัดหลงกับกองทัพภายในป่า
มืดค่ำเสียละ ไอ้สุพาน เราไปหาที่พักกันก่อนเถิด
พะยะค่ะ
ณ อาสมของท่านฤาษี
เฮ้ย นั่นมันอาสมของท่านฤาษีนี่หว่า ท่านฤาษีท่านฤาษีท่านอยู่หรือไม่ เอ้า อยู่นี่นี่เอง
เอ็งคือใครวะ
กระผมมีนามว่าสุภางเป็นทหารเอกของท้าวชัยเสนพระองค์เกิดพลัดหลงภายในป่าแห่งนี้ จึงจะมาขออาศัยพักแรมสักคืนจะได้หรือไม่
งั้นรึ เช่นนั้นก็ได้ ลูกสาวข้าทำอาหารอร่อยนะ คงต้องโชว์ฝีมือแล้วกระมัง
เป็นพระคุณยิ่งนักขอรับ
เมื่อเป็นเช่นนั้น สุภางค์จึงรีบกลับไปบอกท้าวชัยเสนโดยเร็ว และพากันเดินทางมาพักที่อาสมของท่านฤาษี
ถึงแล้วรึ ท้าวไชยเสน ไอ้สุภางค์
ท่านฤาษีข้าขอบน้ำใจท่านยิ่งนัก ว่าแต่ท่านมีนามว่าอย่างไรหรือ
ข้ามีนามว่าฤๅษีกาลัทศิลป์ มัทนาเอ้ย กับข้าวกับปลาเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยเจ้าค่ะ
อ้าว สติ สติ
นั่นลูกสาวของท่านหรือท่านฤาษี
ใช่แล้ว มีอันใดรึ
งดงามปานนางเทพธิดาลงมาเกิดยิ่งนัก
ก็เออสิวะ ไปไป ได้เวลาพักผ่อนแล้ว
ณ ค่ำคืนในป่าแถวอาสมของพระฤาษี
รัก ไม่รัก รัก ไม่รัก รัก ไม่รัก ใจหนอใจ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว หรือข้ากำลังมีความรักกันนะ แต่ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง ท่านผู้นั้นก็คงไม่รักข้าหรอก
จ๊ะเอ๋ใครบอกว่าไม่รักเล่าข้ารักเจ้าตั้งแต่แรกพบ
ข้า
มัทนา เจ้าก็รักข้า ข้าก็รักเจ้า ไปอยู่ในวังกับข้าเถิด
หม่อมฉันนี่หรือลิอาจจะเข้าวัง อย่าเลยดีกว่าเพคะ
มีเหตุอันใดต้องกลัวกัน เจ้างดงามทั้งหน้าตาและจิตใจ ใครที่ได้พบเจอ ก็คงบอกเธอว่า you lovely ถ้าพี่อยู่กับเจ้า มันก็คงจะ happy นะ
แต่ว่า
มัทนา
เช่นนั้นก็ได้เพคะ
ดียิ่งนัก รุ่งเช้าพี่จะสู่ขอเจ้าจากท่านฤาษีและพาเจ้าเข้าวังไปพร้อมกัน คืนนี้พี่ขอพักเอาแรงก่อน ไปกันเถิด มัทนา
เพคะ
รุ่งเช้า
ท่านฤ
ไม่ต้องพูด ข้ารู้ ข้าดูออก หากเจ้าทั้งสองคิดจะรักกัน ข้ามีหรือจะห้ามได้ ฝากมัทนาด้วยหนาท้าวไชยเสน
อย่าห่วงไปเลยท่านฤาษี ข้าจะดูแลมัทนาดุจไข่ในหิน เชื่อใจข้าเถิด
เช่นนั้นก็ดี อ้าว พวกเจ้า รีบไปเสียเถิด
กราบลาเจ้าค่ะ ท่านฤาษี
ณ วังแห่งเมืองหัสดิน
มัทนา นี่คือห้องของเจ้า พักผ่อนเสียเถิด
เพคะเสด็จพี่ มิได้การแล้วพระนางจันทีเพคะพระนางจันที มิเพียงเท่านั้นยังนำนางผู้หนึ่งกลับมามีนามว่ามัทนาเจ้าค่ะ
ข้าไม่เชื่อจนกว่าจะได้เห็นกับตาข้าเองตอนนี้มันอยู่ไหนจันทีจะไปตบมันเอาเลือดมันมาล้างเท้า
ตามหม่อมฉันมาเลยเพคะ
นี่น่ะหรอมัทนาคิดจะมาเทียบเคียงเสด็จพี่ของข้า
ท่านคือใครเข้ามาในห้องของข้าได้อย่างไร
ข้าจันทีเป็นมเหสีของเสด็จพี่ชัยเสน
ส่วนข้านางค่อมอรารีเป็นขี้ข้าคนสนิทของพระนางจันที ท่านทั้งสองมีอะไรจะพูดกับข้าหรือ
อ๋อก็ไม่มีอะไรมากหรอกไปเลยค่อม
นี่มันอะไรกัน จันทีนางค่อม
ท่านพี่ถอยไปนะเพคะน้องจะสั่งสอนให้มันรู้ซึ้งว่าการแย่งคนรักของคนอื่นมันต้องโดนยังไง
หยุดบัดเดี๋ยวนี้ เจ้ามีสิทธิ์อะไรทั้งนั้นจันทีข้าไม่ได้รักเจ้าตั้งแต่แรก เจ้าก็รู้ตัวดี มัทนาคือคนรักของข้า หากเจ้ารับไม่ได้ ก็จงกลับไปหาบิดาของเจ้าซะ มัทนาเสียใจหรือไม่
ท่านพี่ อีคอมเอ็งไปบอกทหารให้ทูลเสด็จพ่อของข้าว่าให้ยกทัพมาตีเมืองของเสด็จพี่เดี๋ยวนี้หากข้าไม่มีความสุขใครหน้าไหนก็อย่าหวัง
โปรดพระองค์ทรงเย็นพระทัยก่อนนะเพคะ อีค่อมคนนี้มีวิธีดีๆที่จะทำให้ท้าวชัยเสนไล่นางมัทนาออกไปอยู่นะเพคะ <laughs> ซุบซิบซุบซิบซุบซิบ
โอ๊ยเลวได้ใจข้าจริงเว้ยสมแล้วที่เป็นคนสนิทของข้างั้นเองไปทำตามที่เองว่าอย่าให้เสียแผนแล้วข้าจะตบรางวัลให้อย่างงาม
รับทราบเพคะ
นางมัทนาเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปฮ่า
ณ ป่าหิมวัน
ท่านวิทู หมอเสน่ห์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในปัตตภีพีพีพี ข้ามีงานให้เองทำเว้ยเงินหนักๆสนใจไหม
อ้าว เอ็งนี่เองนางค่อมอลาลี ใจข้าทำบาปอีกละสิท่า
โถเว้ยข้าก็ทำได้ทุกอย่างเพื่อพระนางจันทีนั่นแหละ
เอ้า มีอะไรก็รีบว่ามาฟู
ซิบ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 
พูดเป็นเล่น
ไม่ได้พูดเล่นเว้ยเงินเป็นล้านเองจะเอาไหมล่ะ
ฮะเป็นล้านเลยอะพี่ไม่เอาอะข้าไม่ยุ่งดีกว่า
หากเองไม่ทำข้าจะฟ้องพระนางจันทีเกิดอะไรขึ้นมาข้าช่วยไม่ได้นะเว้ยเพราะกลัวว่าจะเป็นเรื่องใหญ่แต่หม่อมฉันเห็นอาการแปลกๆเลยรีบมาบอกเพคะ
ขอบใจเจ้ามากนางค่อมข้าจะรีบไปหามัทนาเดี๋ยวนี้แหละสุภางตามเข้ามา
ณห้องของนางมัทนา
มัทนา เอ็งไอวิทูลเอ็งเป็นหมอยาเสน่ห์มาทำอะไรที่พระตำหนักนางมัทนาของข้า
ข้าถูกนางมัทนาเรียกมาทำเสน่ห์เพื่อให้ตัวเองได้รักกับสุภางค์พะยะค่ะ
ฮะไม่จริงนะพะยะค่ะ
จริงๆนะเพคะหม่อมฉันเห็นสุภางกับมัทนาจูจีกัน
มีอะไรกันหรือเพคะเสียงดังเชียว
ดีล่ะจะได้รู้กันคนรักของข้ากับคนสนิทของข้าเป็นชู้กันอย่างนั้นหรือเฮ้อตลกสิ้นดี สุภางข้ามัทนาเพื่อเป็นการพิสูจน์
ใจเย็นนะพะยะค่ะนางคงไม่มีหลักฐานแล้วมากล่าวหากันมั่วๆแบบนี้พระองค์อย่าไปหลงเชื่อคารมนางนะพะยะค่ะ
นี่ไงหลักฐานหมอเสน่ห์วิทูลก็อยู่ตรงนี้จะต้องการหลักฐานอะไรไปมากกว่านี้อีก ไม่ดอกไม้ป่าอยู่ดีไม่ว่าดีมีขบชูเจ้าคิดว่าท้าวชัยเสนโง่เป็นวัวเป็นควายหรือยังไงถึงไม่รู้ว่าคืนนั้นเจ้ากับสุภางพ่อรักกัน
โกหก ข้าไม่เคยทำอะไรต่ำๆแบบนั้น ท่านพี่ต้องเชื่อใจน้องนะเพคะน้องไม่เคยคิดนอกใจท่านพี่เลยนางค่อมโกหก
นางแพทย์สยามหลักฐานคาตาเองยังกล้าปฏิเสธอีกอย่างนั้นหรือ
ไม่นะท่านพี่
ฆ่านางเดี๋ยวนี้
เอาเลยสุภางฆ่าข้าซะให้ข้าตายต่อหน้าชายที่ข้ารักหมดหัวใจเดี๋ยวนี้เลย
ข้าทำไม่ได้หรอกจะให้ข้าฆ่าคนบริสุทธิ์แบบนี้ข้าขอตายเองเสียยังดีกว่า
เพชฌฆาตเอามันสองคนไปฆ่าทิ้งซะ ขอรับ
ข้าบอกแล้วว่าอย่ามายุ่งกับคนรักของข้า <laughs> พวกเจ้าทั้งสองออกไปก่อนเถอะ เสด็จพี่ น้องไม่อยากให้เสด็จพี่ทุกข์ใจแบบนี้นะเพคะน้องเป็นห่วง
มันก็เป็นเพราะเสด็จพ่อเจ้านั่นแหละจันที
งั้นให้น้องช่วยไหมล่ะเพคะน้องจะลองคุยกับเสด็จพ่อให้ว่าทำไมถึงยกทัพมา
จันทีเจ้าคิดว่าข้าไม่รู้อย่างนั้นหรือที่พ่อเจ้ายกทัพมามันก็เป็นเพราะเจ้าข้าไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายที่เจ้าจะหลอกใช้ข้ายังไงก็ได้นะ
ท่านพี่พูดเรื่องอะไรเหรอเพคะน้องไม่เข้าใจ
ออกไปซะจันทีออกไปจากวังของข้าแล้วพานางข้าของเจ้าออกไปด้วย
เสด็จพี่เสด็จพี่ไม่รักน้องแล้วหรือเพคะ
ไป
ช่วยด้วย เสด็จพี่เพคะ มีใครอยู่หรือไม่ ช่วยข้าด้วย มีใครอยู่หรือไม่ ข้าอยู่นี่ ข้ามองไม่เห็น
โอ้ นั่นมันอะไร ไหนข้าเดินเข้าไปดูหน่อยสิ อ้าว
ท่านฤาษีช่วยข้าด้วยเจ้าค่ะ เสด็จพี่ผิดคำสัญญา
รัก โลภ โกรธ หลง เป็นเรื่องธรรมดา หากแม้นชายผู้นั้นรักเจ้าจริง สุดท้ายเขาก็ต้องกลับมาหาเจ้า จำคำข้าไว้ มัทนาเอ้ย
เจ้าค่ะ แล้วท่านฤาษีมาทำอะไรที่นี่หรือเจ้าคะ
ก็อาหารที่อาสมมันหมดพอดีน่ะ ข้าเลยว่าจะมาหาเก็บผักผลไม้ป่ากินสักหน่อย
หึ นั่นจดหมายอะไรอ่ะ
ข้าขอโทษที่ต้องทำกับเจ้าแบบนั้น ไม่ใช่ข้าที่มีเกียรติแบบข้าไม่สามารถฆ่าผู้บริสุทธิ์อย่างเจ้าได้ ขอให้เจ้าปลอดภัย
เรื่องมันเป็นอย่างนี้เองสินะ ไหนๆเจ้าก็ไม่มีที่ไปแล้ว มานั่งเล่นที่อาสมเป็นเพื่อนข้าก่อนไหมล่ะ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ ท่านฤาษี
มีอะไรจะพูดก็พูดให้หมด
มีเรื่องอะไรอีก
ข้ามีเรื่องจะบอกพระองค์ ข้าถูกนางค่อมและพระนางจันทีบังคับให้เข้าไปในตำหนักของนางมัทนาตอนที่ท่านไม่อยู่ เพื่อให้ท่านเชื่อว่าข้าได้แอบเข้าไปทำเสน่ห์ให้มัทนากับสุภางได้รักกัน แต่ความจริงนั้นนางมัทนากับสุภางไม่เคยได้ใกล้ชิดกันเลย ที่ข้ามาวันนี้ไม่ได้มาเพื่อให้ท่านมายกโทษให้ข้า แต่ข้ามาเพื่อขอโทษทุกอย่างพะยะค่ะ
เอ็งไอ้วิทูลบังอาจนัก
ชีวิตข้าทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ กรรมใดหนอบังตาพี่มัทนา
ได้โปรดพระองค์อย่าเพิ่งหมดหวังครายนั้นข้าไม่ได้ทำตามคำสั่งท่าน แต่ข้าปล่อยนางไปขอรับ
เจ้าว่าอะไรนะ แล้วสุภางคนสนิทของข้าล่ะ
สุภางได้ทำหน้าที่ทหารที่ดี ช่วยชาติบ้านเมือง เข้าร่วมกองทัพอยู่ในสนามรบขอรับ
มิได้การข้าจะรีบตามหาวัฒนา
พระองค์จะไปไหน รอผมด้วยสิขอรับ
ท่านสุเทพ หม่อมฉันมัทนา วันนี้หม่อมฉันได้รู้สึกถึงหนามแหลมของความรักแล้ว หม่อมฉันรู้สึกว่าเจ็บเพราะรักเป็นอย่างไร ได้โปรด ท่านสุเทพ มารับหม่อมฉันกลับไปด้วยเถิด
มัทนา เจ้ารู้ซึ้งถึงการเจ็บเพราะรักแล้วใช่ไหม ถ้าเจ้าเข้าใจความรู้สึกของพี่แล้วนั้น มาสิมัทนา ดวงใจของพี่ แม้หัวใจเจ้าแตกสลาย แต่พี่ยังรักเจ้าดังเดิม อภิเษกกับพี่แล้วไปอยู่ด้วยกันที่เมืองสวรรค์เถิดหนามัทนา พี่จะดูแลเจ้าอย่างดี จะรักเจ้าตลอดไปเหมือนกลิ่นของดอกกุหลาบที่ไม่มีวันจืดจาง
ถึงข้าจะเจ็บเพราะรัก แต่ข้าก็ไม่สามารถรับรักท่านได้ หัวใจของข้า ข้าให้ท่านเชเสนไปจนหมดแล้ว ข้าขอโทษท่านสุเทพ แต่ข้าไม่ได้รักท่าน
แล้วเหตุใดจึงขอให้ข้ามารับเจ้า
หม่อมฉันแค่โอดกับกายเนื้อของมนุษย์ ที่นี่มีคนปองร้าย มีคนอิจฉาริษยา หรือแม้แต่ท่านพี่ก็ไม่เชื่อใจหม่อมฉันแล้ว แล้วหม่อมฉันจะมีความสุขได้ยังไง
ข้ามีค่าเพียงแค่นั้นสินะ ได้ เจ้ามิอยากเป็นมนุษย์มากใช่ไหม ถ้าเป็นเยี่ยงนั้นข้าขอสาปให้เจ้าเป็นดอกกุหลาบชั่วกับชั่วกัน
มัทนา มัทนา เจ้าอยู่ที่ใด ออกมาเถิดหนาแม่แก้วตาของพี่ พี่ขอโทษ พี่คิดถึงเจ้า มัทนา เอ๊ะ นี่อะไร
ท่านพี่ ท่านพี่ใช่หรือไม่ ได้ยินน้องไหมเพคะ
มัทนา นั่นเจ้าหรือ โถคนดี พี่ขอโทษ พี่ทำผิดไปแล้ว หากชาติหน้ามีจริงฉันใด ขอให้พี่ได้เกิดมารักเจ้าอีก
พิษไหนบ่มีซาก วัตถุงามสง่าหมด จนสุดจะหาพบ สรรเสริญสงบใจ องค์วิศวกรรมัน น่ะสิปั้นวัตถุใส พอเสร็จก็เทพไทย พิสรูปสุรางเพลิน ยืนเพ่งและนั่งพิศ วรพักตร์บ่หมางเมิน งามใดบ่งามเกิน มัทนา ณ โลกสาม
สวัสดี นี่ฉันเอง มัทนา ฉันเคยถามกับตัวเองว่าความรักคืออะไร กวีบอกฉันว่า ความรักคือยาพิษและน้ำผึ้ง คุณครูของฉันบอกฉันว่า ความรักคือสิ่งสุนทรซึ่งจรรโลงโลก เพื่อนของฉันบอกว่า ความรักคือพลังและความหวัง เขาบอกฉันว่า ความรักคือสิ่งที่ทำให้ฉันและเขามีความสุข แต่ความรักสำหรับฉันไม่มีคำถามและไม่มีคำตอบ ความรักก็คือความรัก ซึ่งมีคำถามและมีคำตอบของแต่ละคนอยู่พร้อม แล้วความรักของคุณล่ะ คืออะไร
แต่เจอเธอ วันนั้นหัวใจฉันมันเต้นทีทีทีก็แบบมันตึกมันตักตึกตึกตักตักตึกตึกตักตักตึกตึก ตักตักตึกตึกตักตักหรือว่ามันรักคนนี้
ส่งคำว่ารักไปหมุน หมุนหมุนหมุนติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอ กลางหัวใจฉัน ปุ๊บปิ๊บปิ๊บปิ๊บก็ยังกรี๊ดสุดเสียงว่ารักเธอ ใจฉันมันลอยละลิ้วละลิ้วปิ้วปิ้วไปไกลไม่มีหยุด
ฉันและเธอจะเปิดบัญชีร่วมกัน
มีตังเยอะเลยจะบอกรักกันทุกวัน
ฉันและเธอจะเก็บตังค์ฝากแบงค์ด้วยกัน
โอ้ย
คิดแล้วฟินปูนปูน เฮ้ย
โอ้ สุดยอดมากนะคะเดี๋ยว นักแสดงอยู่ก่อนนะคะนักแสดงอยู่ก่อนลูกอยู่ก่อนอยู่ก่อนนะคะ